ผมนายประจุปกรณ์ไตรพิพัฒน์ ภูมิลำเนาเป็นคนกำแพงเพชรนะครับ ประวัติการศึกษาก็จบชั้นป เจ็ด ที่โรงเรียนนารีราชสามัคคี อำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ มัธยมจบมศห้าที่โรงเรียนวิมุตตยารามพิทยากร อำเภอบางกอกน้อย ในในสมัยนั้นนะครับกรุงเทพมหานครปกศนะครับจบที่วิทยาลัยครูธนบุรี ส่วนปริญญาตรี จบที่ วิทยาลัยครูกำแพงเพชรนะครับ และปริญญาโทจบที่มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีนะครับ ก็ครอบครัวนะครับก็ได้สมรสกับ ครูวิจิตราไตรพิพัฒน์นะครับ มีบุตรสองคน คนแรกคือนายแพทย์เนตินัยไตรพิพัฒน์ เป็นแพทย์ประจำโรงพยาบาลขุนหาญนะครับคนที่สองนางสาวบุษกร ไตรพิพัฒน์ตอนนี้กำลังศึกษาอยู่ คณะศิลปศาสตร์มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีชั้นปีที่สี่ครับ ดีใจนะครับที่ได้ มาปฏิบัติหน้าที่เป็นครู เพราะว่าเรา ได้เรียนมาทางนี้ก็มาทำงานที่ เราเรียนมานะครับ การเป็นครูนั้น ต้องมีความอดทนอดกลั้น ความใจเย็นและพยายามหาความรู้ตลอดเวลา การสอนนักเรียนนะครับ เราต้องสอนคน ให้มีจิตวิญญาณให้มีความอดทนอดกลั้น ให้รู้จักแก้ปัญหาเฉพาะหน้า และนำความรู้ ที่ได้ติดตัวเด็กไปให้เป็นคนดีของสังคมนะครับ ดังนั้นครู ต้องมีความพยายามอย่างมาก เพราะนักเรียนแต่ละคนนั้น มีความรู้ความเข้าใจไม่เท่ากัน บางคนต้องใช้ความพยายามหลายครั้ง แต่บางคนก็ พูดไปครั้งเดียวก็เข้าใจแล้ว นะครับ ดังนั้น คนแต่ละคนครูแต่ละท่านก็จะมีเทคนิค ของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับก็ พยายาม ให้เด็กของเรามีความรู้อ่านออกเขียนได้เป็นสำคัญนะครับ สิ่งที่อยากฝากให้ครูรุ่นหลังๆนะครับ ก็อยากให้เป็นคนที่มีความใจเย็น มีความอดทนอดกลั้น พยายามหาความรู้ มาพัฒนานักเรียน ตลอดเวลานะครับเพราะสังคมเปลี่ยนแปลง ความรู้ก็จะไม่คงที่ นักเรียนก็ มีความ ความเก่งความกล้าที่ไม่เหมือนคนรุ่นเก่าๆนะครับ ดังนั้น การสอนนักเรียน มันไม่ใช่เป็นการสอนหนังสือแต่เป็นการสอนคน การสอนคนนี้ทำยังไงเขาจะได้มีความรู้ทำยังไงเขาจะเป็นคนดี ทำยังไงเขาจะมีจิตวิญญาณ ที่ เป็นข้อดีติดตัวเข้าไปนะครับอันนี้ขอขอฝากให้คุณครูรุ่นหลังๆให้นำไป ปฏิบัติและนำไปปรับใช้จากครูรุ่นพี่ๆครับ
สวัสดีค่ะ ท่านผู้มีเกียรติ ที่เคารพทุกท่าน ดิฉันนางสาครเอื้อเฟื้อ ครูโรงเรียนหนองอารีพิทยา ในการเกษียณครั้งนี้ดิฉันขอเล่าประวัติส่วนตัวนะคะคร่าวๆ ดิฉันจบจากวิทยาลัยครูสวนดุสิต เอกสังคมศึกษา เมื่อปี สองพันห้าร้อย ยี่สิบแปด ดิฉันก็มาสอบรับราชการครูที่ศรีสะเกษ ได้เมื่อวันที่ สิบ มิถุนายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ไปเรียนต่อ กศบ ใน มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ก็จบในปี สองพันห้าร้อย สามสิบเก้า ชีวิตครอบครัว ก็สมรสกับนายไพรินทร์เอื้อเฟื้อ มี ธิดาหนึ่งคน คือนางสาวสุภัครพีเอื้อเฟื้อ ซึ่งอยู่ด้วยกันมา สิบ ปีที่โรงเรียนหนองอารีพิทยานี้ค่ะ เอ่อพอดีตอนนั้นจังหวัดศรีสะเกษ เขา รับสมัครเยอะ แล้วก็อยู่ห่างไกล เป็นจังหวัดที่ชายแดน แล้วก็มีข่าวว่าเด็กกินดินด้วย เพื่อนก็จะถามว่าจะไปอยู่ไหม ก็บอกว่าไปมีเพื่อนอยู่ที่นั่นคนนึง เขาก็เลยชวนเขาให้ที่พักด้วย เราก็ยังเอาเพื่อนไปเราไปพักด้วยที่บ้านของเขา ก็เราก็รู้สึกว่าเราดี เรามีคนต้อนรับ มีเพื่อนต้อนรับ นะคะ แล้วก็ สอบก็ไม่คิดว่าจะสอบติดหรอกค่ะ ก็พอดีผู้ปกครองพี่สาวเขาโทรมา เขาออกมาโทรศัพท์หาที่ทำงาน บอกว่า ศรีสะเกษเขาเรียกแล้ว เป็นนายสาครอีกต่างหาก ไม่ใช่นางสาวสาคร ก็เลยบอกว่า เออไปก็ไป ไปรับ ใบที่เขาส่งมา ก็ มุ่งมาสู่ศรีสะเกษคนอื่นก็บอกว่า เออ อยู่ทนลำบากไป ไม่นานหรอก เดี๋ยวเราก็ขอย้าย ถ้าสู้ไม่ไหว แต่ปรากฏว่า ตอนมาบรรจุ พี่น้อง ดิฉัน ซื้อข้าวข้าวสาร ซื้อข้าวสาร ที่โรงสี มาแค่ปีเดียวเอง ปีถัดมา โอ้ยพี่น้องรอบบ้านดีมากเลย เขาก็ดูแลเราอย่างดีเลย มีอะไรเขาเอามาให้ทุกอย่าง ดีมากเลยพี่น้องญาติพี่น้องจน ไม่อยากย้ายไปที่ไหน ดิฉันไม่ได้เคยเขียนย้ายไปไหนเลย เพราะว่าทั้งพี่น้องทั้งนักเรียนทั้งผู้ปกครอง เขาก็ดีกับฉันมาก สุดท้ายดิฉันขอฝาก สักนิดหนึ่ง สามสิบหก ปีที่อยู่กับน้องพี่ น้องอารีพิทยาพาสดใส ผ่านผู้นำบริหารงานเป็นไป สุขใช้ไลอยู่นี่ไม่ย้ายเลย บุญเชิดคิดประดิษฐ์ก่อประสิทธิ์สร้าง ที่กว้างขวางประกอบเสริมเติมให้เฉย ปัจจุบันธีรชาติสารงานคุ้นเคย จึงลงเอยอรพก้าวต่อไป น้องอารีเดินหน้าพาสนุก น้องอารีเดินสุขกันสดใส น้องอารีเดินลิ้วปลิวหลักชัย น้องอารีนำวิไลให้ทุกคน นับจากนี้น้องอารีมีกำลัง นับจากนี้มีพลังใฝ่กุศล นับจากนี้น้องพี่ทั่วสากล ให้ทุกคนรวยสุขกันนิรันดร์เอ่ย
ดิน ต้นใหม่
ขอบคุณค่ะ
คือครูผู้คอยปั้นเราให้เป็นดาวดวงที่สุขใส ทุ่มเทกายและใจด้วยแรงแห่งรัก โลกจึงมีดาวนับล้านดวงแต่ละดวงได้แจ้งประจักษ์ ในความรักที่ครูเป็นผู้สร้างสรรค์ ร้อยใจ รวมความรักมากราบแทบเท้า ร้อยดาวเป็นมาลัยมาเคล้าใจครู สองมือครูที่ทำให้โลกน่าอยู่กลายเป็นสองมือน้อมก้มกราบครูผู้ให้ชีวิต คือครูผู้คอยปั้นเราให้เป็นดาวดวงที่สุขใส ทุ่มเทกายและใจด้วยแรงแห่งรัก โลกจึงมีดาวนับล้านดวงแต่ละดวงได้แจ้งประจักษ์ ในความรักที่ครูเป็นผู้สร้า นสั่น ร้อยใจ รวมความรักมากราบแทบเท้า ร้อยดาวเป็นมาลัยมาคล้องใจครู สองมือครูที่ทำให้โลกน่าอยู่กลายเป็นสองมือน้อมก้มกราบครูผู้ให้ชีวิต